หนึ่งอาชีพที่คิดว่าไม่มีแน่ๆในเมืองไทยนะคะ นั่นคืออาชีพนี้ค่ะที่ขึ้นให้ดูนะคะ Barnepleier นะคะ ซึ่งอาชีพนี้นะคะก็คือคนที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องทำงานอย่างน้อย 1 ปี หลังจากนั้นก็จะไปต่อที่เขาเรียกว่าเป็นเฉพาะทางในสาขานะคะ สาขาเด็กแรกเกิดเลยนะคะ ก็คือเขาก็จะไปฝึกงานโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่ห้องคลอด หลังคลอด อันนี้เรียกที่ฝากท้องด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าหลังคลอดกับหลังคลอดกับห้องคลอดเนี่ยแน่นอน เพราะว่าอย่างตอนนี้ที่ทำงานอยู่ที่ห้องคลอดก็มีที่จะมาเป็น barnepleier นะคะ เขาก็มาฝึกงานอยู่ที่นั่นนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะสามารถทำงานที่ ห้องคลอดได้ หลังคลอดได้ ที่แผนก intensive หรือว่าไปแผนกเด็กก็ได้นะคะ ICU เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าในเมืองไทยมีหรือเปล่า แต่ว่าที่ Norway เนี่ยก็มีอาชีพนี้นะคะ ซึ่งเราก็ทำงานคู่กันนะคะ Jordmor กับ barnepleier เนี่ยก็จะทำงานคู่กัน ซึ่งเขาก็จะอย่างถ้าเกิดสมมติเขาทำงานหลังคลอดเนี่ยเขาก็จะดูแลในเรื่องของการให้นมแม่เนี่ยเรื่องของการให้นมนะคะว่ามีแม่ที่มีปัญหาเรื่องการให้นมอะไรเงี้ยทั้งที่แบบมีปัญหาและไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็จะดูเรื่องของเด็กเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งจริงเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเรายังไม่มีนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นทำงานห้องคลอดหลังคลอดเนี่ยเราก็ต้องดูทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ คนที่เป็นพยาบาลหลังคลอดหรือว่าพยาบาลที่ห้องคลอดก็คือเรารับเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าทำเองหมดทุกอย่างใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยพอเวลาคนที่คนไข้ใกล้จะคลอดเนี่ย ตัวเราเนี่ยซึ่งเป็น jordmor เนี่ยเราก็จะมี barnepleier ซึ่งมันเป็นผู้ช่วยเราอะไรเงี้ยก็จะทำงานคู่กันกับเราไปด้วยนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วตอนแรกก็ยังไม่ชินแต่พอหลังๆมาเริ่มชิน <laughs> ไม่ได้นะเธอต้องเข้ากับฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ถ้าใครอยากเรียนสาขานี้นะคะ ก็ต้องเป็นผู้ช่วยพยาบาลก่อนนะคะ helsefagarbeider ก่อนนะคะ แล้วก็ทำงานก่อนอย่างน้อย 1 ปี แล้วก็ค่อย søke ต่อนะคะ เรียนที่สาขาที่เรียกว่าเขาไปเป็น barnepleier ค่ะ